หลายคนคงสงสัยครับว่าเวลาไปร้านกาแฟ เครื่องกาแฟก็มีอยู่เครื่องเดียว แต่ทำไมเครื่องบดเนี่ยมีเรียงรายเยอะมากเลย ซึ่งบางคนที่เห็นแบบน้อยสุดก็อาจจะมี 2 เครื่อง หรืออาจจะเห็นมากสุดก็คือหลัก 10 เครื่องเลยนะครับ ซึ่งวันนี้มีคำตอบให้ครับ ก็คือการที่มีเครื่องบดหลายเครื่องเนี่ยเราต้องแยกเป็นประเภทเครื่องบดก่อน เครื่องบดแบบแรกที่เราเรียกครับก็จะเป็นแบบพวก speed bar ซึ่งเครื่องบด speed bar ครับก็จะใส่กาแฟที่ใช้เป็นประจำทุกวัน ไม่ได้เปลี่ยนเมล็ดกาแฟบ่อย เอาด้ามชงเนี่ยไปใส่กาแฟแล้วก็กดปุ่มออกมาได้เลย ซึ่งก็จะมีเป็น House Blend นะครับสำหรับกาแฟร้อน หรืออาจจะเป็นเหมาะสำหรับกาแฟเย็น ซึ่งใน 2 โถเนี่ยครับก็อาจจะมีกาแฟที่มีcharacter แตกต่างกัน เช่นการเสิร์ฟร้อนอาจจะเป็นกาแฟที่คั่วอ่อนถึงคั่วกลาง ส่วนกาแฟที่เหมาะกับการทำเมนูเย็น ก็อาจจะเป็นโถนึงครับที่เป็นโปรไฟล์กาแฟคั่วกลางถึงเข้มนะครับ ส่วนบางร้านครับก็อาจจะมีเป็นตัวที่เป็น speed bar เนี่ยมากกว่า 3 เครื่อง บ่งบอกว่าร้านเขาเนี่ยมีtraffic หรือมีtransaction ในการใช้บริการเนี่ยที่สูงมากๆ ฉะนั้นเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงยอดขายว่ามีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนเข้ามาสั่งกาแฟในหลากหลายรูปแบบครับ ส่วนก็จะมีเครื่องบดอีกแบบหนึ่งครับที่เราเรียกว่าเป็น single dose ครับคำว่า single dose ก็คือเหมาะการใส่กาแฟทีละ1ช็อตนะครับ การทำ single dose ครับต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับร้านที่ต้องการเปลี่ยนกาแฟบ่อยๆครับในทุกๆแก้ว และแต่ละเมล็ดกาแฟครับก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งการทำ single dose เนี่ยต้องอยู่ที่ลูกค้าเลย เช่นลูกค้าเข้ามาสั่งแบบเมล็ดกาแฟเอธิโอเปีย อยากกินแบบ drip ชั่งกาแฟ 20 กรัม ใส่โถแล้วก็บดออกมาหมดเลย ซึ่งข้อดีของการใช้ single dose จะไม่มีกาแฟหลงเหลือในเครื่องบดเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคครับว่าเฟืองบดของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแนวตั้ง ซึ่งบดออกมาเนี่ยจะสามารถขับกาแฟออกมาให้หมดจริงๆครับ เพื่อที่เวลาเราใส่เมล็ดกาแฟตัวต่อไป ที่เป็นโคลอมเบีย หรือเป็นเคนยาหรือเป็นเมล็ดกาแฟอะไรก็ตามครับ จะไม่มีกาแฟเก่าไปปนกาแฟใหม่ให้เกิดกลิ่นขึ้นมา ซึ่งเหมาะกับ Specialty Coffee นั่นเองครับ เราจะเห็นว่าร้านบางร้านเนาะจะมีตัว speed bar นะครับที่เป็นตัวหลักๆเนี่ย2-3 เครื่อง แล้วก็มีตัว single dose หลากหลายแบบ ซึ่งหลายๆร้านเนี่ยต้องบอกว่าการที่มี single dose หลายตัวเนี่ยการใช้งานต่อเนื่องเนี่ยครับเขาใช้เยอะจริงๆ ฉะนั้นเนี่ยการมีหลาย ๆ เครื่องเนี่ยมันก็สะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็ 2 คือไม่ต้องคอยปรับเบอร์บดหลายครั้งด้วย เช่นเครื่องบด single dose เครื่องนี้ตั้งเบอร์บดแล้วเหมาะกับกาแฟตัวเคนยา ส่วนอีกโถนึงครับก็อาจจะปรับความละเอียดให้เหมาะกับกาแฟอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับ โดยหลักๆเนาะผมมองเลยว่าถ้าร้านที่ไม่ได้มีtraffic เยอะ หรือไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มากมายครับ มี single dose เนี่ย1-2ตัวก็พอแล้วครับ แต่บางร้านที่เราเห็นเนาะยกตัวอย่างเช่น ร้านนานาคอฟฟี่นะครับหรือว่าร้านเลดไดมอนด์หรือร้าน specialty coffee ที่ดังๆหลายๆร้านแสดงว่าเขาเนี่ยมีการขายเมล็ดกาแฟพิเศษเนี่ยที่เยอะมากๆ และอีกอย่างนะครับอันนี้กระซิบบอกเนาะมันบ่งบอกถึงภาพลักษณ์ความ grand ความแบบ high-end ของร้านได้ดีด้วยครับ นี่แหละครับก็เป็นสาเหตุที่ทำไมเครื่องกาแฟมีแค่เครื่องเดียว แต่เครื่องบดมีเยอะแยะมากมายเลยครับ